สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูปลาม้วนนึ่งซีอิ๊วกันค่ะ มาดูส่วนประกอบนะคะ เราก็จะใช้ตัวเนื้อปลากระพง หั่นออกมาเฉพาะเนื้อเป็นข้างหนึ่งของปลาเลยนะคะ แล้วก็ตัวกุ้งค่ะ เวลาเราแกะแล้วเนี่ยให้ล้างขยำน้ำหลายๆน้ำมากๆเลย ไม่ต้องกลัวเละนะคะ ให้เขาออกมาเป็นขาวๆอย่างเงี้ย นอกจากการทุบแล้วทำให้กุ้งกรอบแล้วเนี่ย การล้างน้ำขยำเยอะๆเนี่ย ก็จะทำให้กุ้งเรากรอบได้เหมือนกุ้งแก้วเลยค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นก็จะมีตัวน้ำค่ะ แป้งมัน เหล้าจีน ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ตัวช่วยเล็กน้อยค่ะ แล้วเราจะแต่งตัวนึ่งด้วยตัว ต้นหอม กรีดเป็นยาวๆนะคะ ประมาณสัก 4-5 ต้น แล้วก็ตัวขิงซอยฝอยค่ะ พริกขี้หนูสัก 3-4 เม็ดนะคะ ซอยยาวๆอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันค่ะ เราจะทำของส่วนตัวกุ้งก่อนนะคะ วิธีการตกกุ้งอย่างนี้เราจะทำให้กุ้งของเราเนี่ย มีความหนืดมากขึ้นค่ะ สับพอหยาบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำพักไว้ค่ะ ก่อนพักนะคะ ให้เราปรุงเครื่องเลยค่ะ เราจะใส่ตัว น้ำมันงาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะในตัวกุ้งนะคะ ตามด้วยตัวช่วยประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ และให้ผสมเหล้าจีนเล็กน้อยค่ะ ประมาณสัก1ช้อนชานะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตอนนี้มาทำส่วนของตัวปลากันค่ะ ตัวปลาเนี่ยเขาจะมีตัวหนังเราจะไม่ใช้นะคะ เราจะใช้เฉพาะเนื้อ ให้หั่นอย่างนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะนึ่งให้ดูประมาณ4ถ้วยค่ะ เราก็จะหั่นเฉพาะเนื้ออย่างนี้นะคะ ให้แผลไว้อย่างนี้นะคะ ให้ตัวปลาเขามีความกว้างมากขึ้นค่ะ เราก็จะแผ่ปลาเป็นแบนๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะนำกุ้งที่เราหมักไว้ตะกี้เนี่ย นำมาห่อค่ะ เราจะเตรียมถ้วยไว้เลยนะคะ เราก็จะนำกุ้งเรามาใส่ค่ะ แล้วเราก็หมุนอย่างนี้เลยค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เข้าเลยนะคะ หลุดมาบ้างไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถเดี๋ยวเขาก็จะเสร็จตัว ใส่ไว้อย่างนี้เลยค่ะ ก่อนเรานำไปนึ่งนะคะ เราจะทำเตรียมน้ำซีอิ๊วสำหรับราดก่อนค่ะ เรามาปรุงส่วนของน้ำราดค่ะ ใช้น้ำ1ถ้วยตวงครึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตัวช่วยของเรา1ช้อนชา แล้วเราก็ผสม เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟนะคะ ตัวเหล้าจีนเราจะใส่ทีหลังค่ะ แล้วให้เพื่อนๆเตรียมตัวแป้งมันเอาไว้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้มีความข้นค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ เมื่อกระทะแห้งนะคะ ให้ลงน้ำมันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เอาตัวขิงค่ะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ลงน้ำมัน น้ำมันเราจะได้มีความหอมเล็กน้อยค่ะ ให้ลงน้ำที่เราปรุงไว้เลยค่ะ เมื่อน้ำซีอิ๊วเราเดือดนะคะ ให้เพื่อนๆผสมแป้งกับน้ำค่ะ ลงเลยค่ะ ตัวเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก่อนปิดไฟนะคะ ให้ใส่เหล้าจีนประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ แล้วปิดไฟได้เลยเตรียมไว้ เดี๋ยวเราไปนึ่งปลากันนะคะ เราจะใส่ตัวขิงก่อนค่ะ ต้นหอมกับพริกเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพื่อขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่สุกไปค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟระดับปานกลางประมาณ10นาทีค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าสุกแล้วยัง สุกแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะนำน้ำของเราเนี่ยมาราดเลยค่ะ เราก็จะแต่งด้วยตัวต้นหอมนะคะ ตามด้วยพริกหั่นฝอยค่ะ ให้มีความสวยงาม อันนี้เวลาเราไปกินร้านติ๋มซำเนี่ย ถ้วยหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนี้แพงโขอยู่เหมือนกันนะคะ เราสามารถทำกินเองได้ง่ายๆค่ะ ปลาม้วนติ๋มซำของเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เราก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ยังไม่ได้ยกออกจากซึ้ง เพื่อนๆสามารถทดลองทำได้ค่ะ วัตถุแล้วก็วัตถุดิบเราสามารถหาซื้อตามตลาดสดได้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ